เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายธรรมช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาสบายๆสไตล์แม่นกน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในการทำงานของเรานะคะ วันนี้เราก็มา พาชมนะคะในการทำงานของเรา อันนี้เป็นรถผสมปูนนะคะ ผสมปูนเพื่อฉาบผนังนะคะ เราเร่งงานกันเมื่อวานนี้เร่งมุงหลังคากันวันนี้เราก็มา เกี่ยวกับงานฉาบ เพราะว่าเรารอให้เขา ฉีดน้ำบ่มอิฐแดงอยู่2วันนะคะ วันนี้เราก็มา ทำการฉาบผนังกันแล้วนะคะ อันนี้เป็นรถผสมปูนซึ่งเราผลิตขึ้นมาเองนะคะ ผลิตเพื่อช่วยพนักงานของเราเพื่อร่วมงานของเราในการประหยัดแรงงาน เพราะว่าในการ โกยปูนโกยทรายนี่มันเจ็บซี่โครงเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่หนักเราก็เลยผลิตรถผสมปูนขึ้นมาเองนะคะทำตัวตัก ขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ประกอบเครื่องเองนะคะ ซื้อเครื่องมาประกอบเอง แล้วก็ใส่เกียร์เองนะคะ เป็นการประยุกต์นะคะในการที่จะผสมปูน แล้วก็ถ้าเราผสมมือนะคะ ปูนเขาก็จะไม่เหนียวนะคะ เพราะว่าแรงกดหรือว่าแรงที่เราจะผสมนั้นนะคะ ก็มีน้อยกว่าเครื่องนะคะ แต่ว่าเราผลิตเครื่องนี้ขึ้นมาก็เพื่อในการปั่นนะคะ เป็นโม่ปั่นหมุนเพื่อให้กับปูนแล้วก็ทรายนะคะ แล้วก็น้ำยานะผสมกันให้มีความเหนียวหนึบเข้มข้นในการฉาบนะคะ ก็จะเหนียว เนื้อปูนก็จะแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยผลิตเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อทำการตักทรายแล้วก็ผสมปูนโม่ปูนนะคะ มีเครื่องปั่นในตัวเลยก็เป็น เรียกว่าเป็นความคิดแนวคิดของสามีที่เขาอยากจะช่วยให้เพื่อนร่วมงานของเราเบาแรงนะคะ ก็เป็นการ ใช้สติปัญญาส่วนตัวของเขาเองนะคะ มีความสามารถของเขาพิเศษ ซึ่งชอบประดิษฐ์ประดอยอะไรของเขาขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ที่ช่วยกันประหยัดแรงงานของเพื่อนร่วมงานเราด้วย แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ใช้สอยที่เกิดประโยชน์นะคะ ในการทำงานนะคะ นี่ก็จะเป็นเหล็กบีมนะคะ มาทำขานะคะ ของตัวตักนะคะ ก็จะเป็นเศษวัสดุเศษเหล็กในหน้างานเราทั้งนั้นเลยนะคะ ที่ผลิตออกมาสำหรับบุ้งกี่ตักนั้นนะคะ ก็จะไปซื้อนะคะ ซื้อท่อเหล็กนะคะ ที่ร้านของเก่าแล้วก็มาผ่านะคะ เป็นบุ้งกี่นะคะสำหรับ ตัวโยงนั้นก็จะเป็นลวดสลิงนะคะ ที่จะใช้สำหรับติดกับเกียร์นะคะ ซึ่งเป็นตัวโยกขึ้นมาเพื่อจะตักทรายนะคะ พอตักโยกขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเขย่าของเขานะคะ ก็มีแรงเขย่าทำให้ ทรายนั้นไหลลงมาได้ง่ายสะดวกนะคะ นี่ก็เป็นการประดิษฐ์เครื่องมือใช้ด้วยตัวเองภูมิปัญญานะคะ ส่วนตนนะคะ แล้วก็เราก็ต้องควบคุมในการผสมปูน ในการฉาบนะคะ ปูนต้องเหนียวแน่นหนึบนะคะ ผสมตักทรายเสร็จแล้วนะคะ ก็ ผสมน้ำเข้าไปนะคะแล้วก็ใช้เครื่องปั่นพอปั่นแล้วก็ต้องผสมน้ำยาเข้าไปด้วยนะคะเพื่อทำให้ปูนเหนียวหนึบนะคะแล้วก็จึงเทปูนใส่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องควบคุมในการผลิตนะคะแต่ว่า หัวหน้าช่างเขาก็ขับรถผสมปูนเองนะคะวิศวกรขับเองอะไรเองนะคะนี่เราก็ช่วยกันนะคะดูแลขั้นตอนในการทำงานนะคะเพราะหากว่าผสมการฉาบเนี่ยปูนมากเกินไปก็ไม่ดีทรายมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะอัตราส่วนมันต้องพอดีกันนะคะแล้วก็การผสมน้ำยาในการฉาบลื่นนะคะก็ต้องได้อัตราส่วนมากเกินไปก็ไม่ดีอีกนะคะ อากาศร้อนเกินไปก็ไม่ดีนะคะหรือว่าพรมน้ำมากเกินไปก็ไม่ดีก็จะมีการแตกรานแล้วก็ร้าวไหวด้วยนะคะเพราะฉะนั้น อัตราและมาตราส่วนเนี่ยต้องได้ปริมาตรของเขานะคะได้ปริมาณที่พอดีส่วนกันนะคะเราก็เลยต้องดูแลควบคุมนะคะอย่างขั้นตอนแรกนี้เราก็จะผสมนะคะใส่น้ำยาประมาณนี้ประมาณนี้กันก่อนนะคะขั้นตอนต่อไปก็ว่ากันไปตามอัตราส่วนที่ได้คุยนะคะได้ปรึกษากันว่าการตักนะคะปุ้งกีนะทรายกี่ปุ้งกีใช้ปูนกี่ลูกนะคะน้ำยากี่ฝานะคะเพื่อผสมให้ความหนึบแน่นนะคะในการเหนียวแน่นในการฉาบนะคะอันนี้ก็เป็นการฉาบนะคะก็ช่วยกันนะคะพนักงานก็เป็น10นะคะอยู่ชั้นล่างกี่คนชั้นบนกี่คนนะคะช่วยกันฉาบล่างฉาบบนนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ในการตักปูน นะคะตักปูนผสมปูนแล้วก็ส่งปูนนะคะแล้วก็มีการฉาบช่วยกันฉาบนะคะ ข้างบนหล่นลงมาข้างล่างก็ช่วยกันเก็บฉาบนะคะช่วยกันตรงนี้นะคะพนักงานเราก็ช่วยกันเรียกว่าทุกคนนะคะให้ฝึกงานให้ทำงานกันทุกคนนะคะเราก็มาช่วยกันดูแลหน้างานตรงนี้นะคะ ก็ส่วนมากนะคะอย่างท่านจะเห็นนะคะสหายธรรมทุกคนว่าสุภาพสตรีของเราจะเยอะกว่าสุภาพบุรุษในการทำงานนะคะทุกคนก็ต้องช่วยกันนะคะช่วยกันทำงานให้เป็นนะคะฝึกงานกันให้เป็น ก็อย่างที่เคยบอกนะคะทุกคนไม่สามารถที่จะมาเป็นกรรมกรอยู่ได้ตลอดชีวิตเขาก็ต้องครูพักลักจำฝึกงานกันให้เป็นเพราะหลังจากเป็นงานแล้วคุณจะไปเป็นผู้รับเหมาเป็นอะไรก็อย่างที่เราบอกนะคะก็เป็นการเพิ่มทักษะนะคะของพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนก็คือช่วยกันนะคะฝึกงานกันมีเจ้าหน้าที่ส่งปูนนะคะหิ้วปูนผสมปูน ตักทรายผสมทรายนะคะเก็บปูนที่ร่วงมานะคะปูนที่ร่วงแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ตามพื้นทางเดินของเราได้อะไรได้นะคะก็เป็นการช่วยกันนะคะในหน้างานทุกๆคนช่วยกันหมดนะคะเป็นการฝึกไปด้วยนะคะสหายธรรม อันนี้มันเป็นทักษะของแต่ละคนนะคะที่จะทำการฝึกงานนะคะฝึกการทำงานให้เป็นอันนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนใครทำอะไรเราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้นะคะ เป็นการที่ฝึกสมองเราด้วยนะคะ ฝึกกำลังของเราด้วยได้กำลังแขนนะคะในการฉาบปูนนี่จะได้กำลังแขนคนที่เขากำลังดีๆอายุน้อยหน่อยก็ไปอยู่ข้างบนนะคะเพื่อจะได้ ใช้ การผสมหรือว่าการอัดปูนกับผนังเนี่ยได้แรงมากขึ้นนะคะคนที่อายุมากหรือแก่แล้วแบบแม่น้องน้อยกับคนแก่ที่อยู่ข้างล่างกันนะเราก็อยู่ข้างล่างกันนะคะให้พวกที่สาวๆเขาปีนป่ายข้างบนนะคะ อันนี้เราก็เร่งงานกันนะคะเมื่อวานนี้ก็เร่งการมุงหลังคากันแบบว่า เร่งให้สุดๆเลยเพราะว่าในการขึ้นอยู่บนหลังคาแล้วคนอยู่ข้างล่างเนี่ยมีเศษกระเบื้องมีอะไรร่วงลงมามันก็อันตรายเราก็เลยมีการเร่งกันนะคะ ช่างผู้หญิงก็ขึ้นกันข้างบนได้หมดนะคะในการช่วยงานกันในหน้างานของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไปกันหลายหน้างานเหมือนกันก็เลยช่วยกันสลับสับเปลี่ยนนะคะ หลังจากที่เรา มุงกันเสร็จแล้วนะคะเราก็มาทำการตัดเข้ามุมนะคะเพื่อจะทำการครอบสันโค้งนะคะก็เรียกว่าเร่งงานอันนี้งานเมื่อวานนี้เร่งกันอย่างสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราทำการฉาบกันแล้วนะคะก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มุงหลังคาเร่งแบบด่วนกันเลยเพื่อจะครอบสันโค้งนะคะ พองานกระเบื้องหลังคาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะไปอยู่ใต้ล่างหลังคาได้เพราะว่าป้องกันในการเศษกระเบื้องที่เขาตัดนะคะ หล่นลงมานะคะก็เป็นอันตรายต่อหัวของเราคนที่อยู่ข้างล่างได้บางทีเขาไม่ได้โยนแต่มันก็ไหลลงมานะคะบางครั้งเพราะฉะนั้นเราก็เลยเซฟพนักงานของเราด้วยว่าให้ทำงานกันอย่างเป็นขั้นเป็นตอนทำงานไม่เกะกะกันเหมือนตอนที่เราก่อนะคะสหายธรรมเวลาเราก่อ เราก็พอช่างออกหลังคาเราก็ต้องหนีเขาค่ะเพราะอยู่ไม่ได้เพราะว่า ตัวไฟที่มันลูกไฟที่กระเด็นในการออกมันก็กระเด็นลงมานี่ก็เหมือนกันนะคะตัดครอบเข้ามุมหลังคานะคะก็เป็นอันตรายเราก็ต้อง ทำงานสลับกันนะคะหน้างานนี้เขาขึ้นหลังคาเราก็ไปอีกหน้างานนึงไปก่อไปทำอีกที่นึงนะคะสลับสับเปลี่ยนกันนะคะอันนี้น้องเขาก็เก่งเขาก็เดินของเขาแบบสบายๆนะคะเป็นช่างที่มีฝีมือนะคะในการตัดเข้ามุมตัดบนนั้นเข้ามุมบนนั้นนะคะจัดระบบอยู่บนนั้นหมดไม่มีขึ้นมีลงนะคะก็น้องก็อายุยังน้อยอยู่เลยแต่ว่าเขามีทักษะแล้วก็มีความสามารถก็อย่างที่บอกนะคะสหายธรรมครูพักรักจำนะคะตอนแรกเขาก็ไปเป็นพนักงานส่งเครื่องไม้เครื่องมือให้กับช่างใหญ่นะคะพอต่อมาเขาก็เก่งเขาก็เป็นนะคะพอทำเป็นแล้วเขาก็สามารถที่จะมาเป็นผู้รับเหมาเองได้นะคะทำงานคนเดียวได้ค่ะ ตัดเข้ามุมอะไรต่างๆ เข้าเองทำเองทำคนเดียวได้นะคะแล้วก็งานลำดับต่อไปนี่เราก็จะเป็นงานไฟละนะคะระบบไฟเราก็ต้องฝัง นะคะฝังท่อแล้วก็ร้อยสายนะคะถ้าหากว่า ข้างบนหลังคาเนี่ยเราก็ต้องมีการวางท่อนะคะท่อสายไฟบนหลังคาเพราะว่าถ้าจะไปวางลอยๆนะคะบนเหล็กก็อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะไฟกระแสไฟมันมีการช็อตสายไฟขาดได้อะไรได้จะไปพาดบนเหล็กเฉยๆก็อันตรายเราก็ให้ร้อยท่อทั้งหมดเลยนะคะทั้งข้างล่างข้างบนนะคะก่อนที่เราจะฉาบก็จะต้องให้เจ้าหน้าที่นะคะ มาตัดปาดนะคะเพื่อฝังท่อนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมเครื่องมืออันนี้ก็เป็นลูกหมูสำหรับตัดนะคะที่ท่อสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะเพราะว่าในการที่ ช่วยนะคะทำเครื่องมือให้ยาวขึ้นในการตัดในการอะไรเนี่ยนะคะเราก็ต้องคุยกันประชุมงานกันแล้วนะคะว่าระบบตรงนี้ไว้ตรงไหนนะคะเส้นนี้สายอะไรเส้นนี้สายอะไรนะคะก็ต้องคุยงานกันนะคะเพราะมันจะมีระบบวางแอร์นะคะมีท่อแอร์ด้วยนะคะมีสายทีวีนะคะ มีหลายอย่างสายอากาศทีวีมีแอร์นะคะแล้วก็มีสายไฟในระบบห้องต่างๆก็ต้องมาประชุมคุยงานกันนะคะ ชี้แจงงานกันนะคะเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าก็ต้องมาพร้อมกันหมดเพราะว่าพอเราร้อยสายร้อยท่อเข้าไปแล้วเนี่ยมันแก้ไขยากนะคะก็เลยต้องมาประชุมงานกันชี้แจงงานกันว่าทีวีอยู่ตรงนี้นะคะเบเกอร์แอร์อยู่ตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตู้ควบคุมนะคะระบบอยู่ตรงนี้นะคะเราก็ต้องช่วยกันนะคะอันนี้ก็เป็นการทำงานอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะคะเหล็กที่เราบอกนะคะว่ามีการวางเหล็กคู่นะคะเหล็กเรายิงคู่ทั้งหมดเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะคะก็จะเห็นเหล็กที่เราทำเราออกเราเชื่อมนะคะที่พนักงานเกี่ยวกับช่างไฟปีนจะวิ่งเหล็กคู่ทั้งหมดนะคะเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ถักนะคะถักโยงเพื่อ เดินขึ้นไปนี่ไม่ให้มีโยกมีโยนเลยนะคะลมมานี่ไม่มีพัดไม่มีโยนเลยนั่นคือการทำงานของเราเพื่อความปลอดภัยนะคะของเจ้าของบ้านด้วยในอนาคตในการที่จะไม่ให้สายไฟมันขาดมันช็อตนะคะเพื่อไม่ให้ไปพาดกับเหล็กนะคะแล้วก็บ้านที่มีความแข็งแรงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในการผสมปูนฉาบปูนในการวางท่อไฟการมุงหลังคาเราก็จะต้องมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยกับเราแล้วก็ให้ความคงทนถาวรกับผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นงานของเราที่เป็นความรับผิดชอบแล้วเราก็จะประชุมบอกพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราทุกคนว่าให้มีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทั้งต่อหน้าและลับหลังถ้าเราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ในการทำงานเราก็จะมีความเจริญถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์การทำงานทำมาหากินของเราก็จะไม่เจริญเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดหลักความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทั้งต่อหน้าและลับหลังนะคะนี่คืองานของเราค่ะสหายธรรมวันนี้เราก็มาเล่าสู่กันฟังสบายๆสไตล์แม่นกน้อยอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาช่วยติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะอาจจะมี ธรรมะบ้างแล้วก็งานทั่วไปบ้างนะคะมาเล่าสู่กันฟังก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะสหายธรรมทุกท่านเลยนะคะที่เมตตากรุณากดติดตามแล้วก็รับชมให้ทุกวันเลยนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุขนะคะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะขอให้บุญรักษาให้เทวดาช่วยคุ้มครองให้สหายธรรมทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนองมีเงินมีทองไหลมาเทมาขอให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงาประสิทธิลาภาพระวันตุเต สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะและขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสหายธรรมทุกท่านและสหายสายอากาศทุกท่านนะคะที่อยู่ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะกราบสวัสดีทุกท่านค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ